ระเบิดความเท่
ถ่ายรูปสักแชะ
ท่าสักหนึ่งท่า
โอ้ใกล้กันอีกเหรอพี่
ไม่ ข้างล่างได้ยังครับ รอพี่เชียวแป๊บนึงรอพี่เชียวแป๊บนึง
อ่าโอเค
ทำท่าจิกแก้มแต่เหมือนซิกมา
<laughs> ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณอีกครั้งดีใจจริงๆค่ะ เพราะว่าก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ได้จัด stage วันเกิด จะว่า stage วันแกะอะไรแบบนี้ <laughs> ก็ก็ดีใจมากที่ชอบหวยดีใจมากค่ะเพราะปกติก็จัดที่เชียงใหม่อะไรแบบนี้ครั้งนี้ก็ได้จัดที่กรุงเทพแล้วก็จัดกับ
คนไทยหมด
Fahsai คนดีคนเดิมน้องรักของกระผม ก็ถ้าจัดคนเดียวก็คงจะเหงาน่าดู แต่ว่าพอมี Fahsai แล้วแล้วก็ได้ จัดร่วมกับเพื่อนๆที่เราเองก็แบบว่าอยากเต้นด้วยอะไรอย่างนี้ก็มีความสุขมากๆวันนี้ แล้วก็ได้โชว์อะไรสนุกๆให้กับทุกคนดูด้วยก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ชอบไหมขอถามอีกรอบได้หรือเปล่าชอบไหมคะ ให้ Fahsai พูดบ้าง
ก็ Fahsai ก็ดีใจเหมือนกันค่ะที่มีคนมาหาเยอะมาก ขอบคุณทุกคนที่ซื้อ stage วันของวันนี้เข้ามานะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ ก็อย่างที่พี่ปิ๊งบอกว่าเออก่อนหน้านี้เราก็จัดที่เชียงใหม่ใช่ไหมแล้วตอนแรกอะเราก็แบบคิดอยู่ว่าเฮ้ยแล้วถ้าเราไปจัดกรุงเทพจะมีคนมาเยอะหรือเปล่า ก็คือสรุปโซเอาดีใจมากๆขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนพวกเราทั้งสองคนนะคะ
ใช่แอบกลัว
อย่างดี <laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
แล้วก็หวังว่าถ้ามีโอกาสก็ก็ก็อยากเจอกันในวันเกิดปีหน้าๆแล้วก็หวังว่าจะอยู่กับพวกเราเป็นนานๆนะคะ
แล้ว
แล้วเอ้ยขออีกอย่างหนึ่งแล้วกัน
ค่ะ
เมื่อวานเมื่อวานหรือวันนี้อ่ะเห็นว่าเราเพิ่งได้เป็น Champ of the Week ใช่ไหม
สุดยอด my thing
แฟนคลับน้องปิงทุกคนเก่งมาก เห็นแบบว่าเมื่อคืนยังแบบว่ายังนอนไม่หลับอยู่เลยตื่นเต้นแล้วแบบหยิบมือถือมาดูนาฬิกา แล้วก็แบบเอ๊ะทำไมเป็นรูปเราอยู่บนหน้าปกอะไรแบบนี้ แล้วก็ไปเช็คว่าเอ๊ะโปรเจกต์วันเกิดอ่ะแคมเปญวันเกิดก็เต็มแล้ว แล้วก็ได้เป็น Champ of the Week อีกก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เอ
ดีใจสุดๆ เดี๋ยวจะไปหารูปดีๆ สวยๆ แล้วก็มาเขียน special thanks ให้นะคะ ตอนนี้มีหลายอย่างอยากพูดไปหมด แต่ว่าก็เรียบเรียงคำไม่ถูกเหมือนกัน ก็เดี๋ยวไว้มาเขียนขอบคุณอีกรอบนะขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณทั้งคนที่อยู่ที่นี่แล้วก็คนที่ไม่ได้มาคนทางบ้านด้วยนะ ใช่ มีอะไรอีกไหมนะ ถ่ายรูปเดี๋ยวขอถ่ายรูปกับทุกคนหน่อยนะคะ อาจจะขอ
ได้เลย
ที่ตากล้องถ่ายจากข้างบนเวทีไป เย่ เอาท่าอะไรดี
แต่เราถือไม้นะ
ทุกคนสั่ง ทำหูลิงได้ไหม
ทำเหมือนหมีหรือเปล่า หรือหูลิงต้องอยู่ข้างๆ อยู่ข้างๆหู อ่า ได้ได้ได้
ห้ามเก๊กนะทุกคน ถ้าเก๊กมันจะเหมือนฟังเพลง
ต้องทำหน้าตลก
ใช่เราเรายังสิบหกสิบหกไปด้วยกัน
ใช่ โอเค